สวัสดีครับ นี่ผมจะมาบอกวิธี เข้าเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้ มีอะไรบ้าง เหมือนที่เราเหยียบคลัตช์ปุ๊บที่จริงมันจะเข้าได้ แต่บางคันเหยียบคลัตช์ปุ๊บ เกียร์เข้า เกียร์เข้าไม่ได้ เกียร์แข็ง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยครับ เมื่อเราเปิดห้องเครื่องมา เราก็ต้องมาเช็คปั๊มคลัตช์บน ตัวนี้ ตัวนี้มีการรั่วซึมไหม มีการรั่วซึมไหม ถ้ารั่วซึม จะมีน้ำมันคลัตช์รั่วออกมา นี้ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่ อย่างที่สองก็มาเช็คน้ำมันคลัตช์ น้ำมันคลัตช์แห้งไหม น้ำมันคลัตช์ยังปกติ ก็แสดงว่าไม่ใช่ ก็มาเช็คปั๊มคลัตช์ล่าง ปั๊มคลัตช์ล่างก็คือตัวนี้ ว่ามีน้ำมันรั่วไหม น้ำมันก็ไม่รั่ว แสดงว่าไม่ใช่ก็ดูพวกท่อน้ำมัน ปั๊มคลัตช์ว่ามีการแตกไหม สายอ่อนนี้แตกไหม ยังดีอยู่ไหม ตามข้อต่อแบบนี้ ตามข้อต่อแบบนี้ ยังดีไหม นั้นเราก็ไปเช็คบูชคันเกียร์ บูชคันเกียร์คือตัวนี้ บางคันบูชคันเกียร์ตัวนี้แตก ลูกยางฉีกขาด ทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ไม่ได้ เกียร์แข็งเข้าแล้วดัง อาจจะเป็นที่ตัวนี้ บางคันแตก แต่ของผมเพิ่งเปลี่ยนเป็นยูนิเทน มันจะเข้าเกียร์ smooth กว่า กับมันจะไปหาคันเกียร์ คันเกียร์ก็จะเป็นลูกยางแบบนี้ จะมีบูชอยู่ ถ้าบูชแตกก็เข้าเกียร์ไม่ได้ อีกอย่างเราก็มาเช็คในรถปั๊มคลัตช์บน ว่ามีการรั่วซึมไหม ของผมมีการรั่วซึม เพื่อนๆเห็นไหม มีน้ำมัน มีคราบน้ำมันรั่วซึม แสดงว่าซีลแม่ปั๊มคลัตช์บนรั่ว ถ้าเราเช็คแล้วว่าแม่ปั๊มคลัตช์บนไม่รั่ว น้ำมันเบรกไม่แห้ง แป๊บน้ำมันคลัตช์ไม่แตก แม่ปั๊มคลัตช์ล่างไม่รั่ว เราก็ต้องไปเช็คที่แผงคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์ในเกียร์ ถ้าลูกปืนกดคลัตช์แตกก็เข้าเกียร์ไม่ได้ แผงคลัตช์หมดก็เข้าเกียร์ไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเช็คแล้วว่าลูกปืนก็ไม่แตก แผงคลัตช์ก็ไม่หมด เราก็ต้องไปเช็คในเกียร์ เฟืองเกียร์แตกไหม เฟืองเกียร์ไหนแตก นั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ว่าเข้าเกียร์ไม่ได้เป็นที่อะไร นั้นก็ต้องให้คน หรือว่าพาไปร้านให้ร้านเช็คให้ว่าเป็นที่อะไร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ